ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคุณผู้ชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วย โอเค ใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go
ทุกคนครับทุกคนเนี่ยกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมผมขอแนะนำนะครับผมร้านคิตตันช็อปเนี่ยนะครับร้านบริการดีนะครับผมตอบไวแถมส่งของไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผมนะคนดูมีบริการนะครับผมเติม Robux ไอ ดี pass rate โคตรคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับผมและร้านเขาเนี่ยนะผมรับกดผลปีศาจด้วยเช่นกันนะครับเช่น map Blox Fruits แล้วก็ KingLegacy เนี่ยครับผมหรือว่าสามารถนะครับผมกด game pass ได้ด้วยเช่นกันนะครับรับกดเพชรนะครับผม map All Star ด้วยเช่นกัน รับกดผล map Last Piece ด้วย หรือว่าบริการฟาร์ม map ต่างๆ ก็มีเช่นกันนะครับผมคนดูก็ใครอยากจะทำการซื้อนะครับผมอย่าลืมนะครับผมไปใช้บริการกันด้วยนะครับคนดู
ถ้าอยากจัดสเปคคอมเท่ๆแบบนี้นะคะ ต้อง
I have C P U.
I have C P U. I have C P U.
I have C P U.
I have C P U. ฝากไว้ด้วยครับกับ I have C P U ครับ
ตอนไหน
เอออยู่เกาะกลางเลยเพื่อน เดี๋ยวนะไอ้นี่มันคือใครเนี่ยไอพี่กูเจอว่ะ ดีงับ
เจอเลย
ไม่รู้ใครไม่รู้
เอฟ ซีตัวน้อยเปล่า
ไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้กูลอง
อ๋อมันมันจีบมึงเปล่ามันจีบเปล่า
ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ชิบหายแล้วครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะ กูเจอใครไหมเนี่ยมึงมาเกาะกลางดิ
กำลังข้ามไปกำลังไปกำลังไป
อ่า พาหนูเล่นหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชื่อ ยังไงวะเนี่ยไอ้นี่แม่งแปลกๆแล้วกูว่ากูเปลี่ยนคอนเทนต์ดีไหมพี่ ฮะ
ทำไมอ่ะเจอจีบเจอบ่าวจีบเปล่า เราขอฮะ
เราขอบไอ้เวเนอร์มันจะเอาค่าหัว
ได้หรอ
ไม่ได้ ไม่ได้งับ <laughs> ชอบโซคงโซคิว เฮ้ยเชี่ยแม่งมันมันจะล่าค่าหัวกูเลยว่ะ เวเนอร์ชิบหายละ โอเค
นึกว่าจะขอจีบดูทรง
จริง เอาละก็
มาละมาละ
โอเคไปเกาะนี่เลยพี่ไปเกาะงูไปเกาะงูจงอาง แป๊บนึงนะ แฟนกูวาร์ปได้ยังวะ ปึ๊บอ๋อยังไม่ได้มึงเสกเรือให้หน่อยได้ปะ
อ่าอ่ะ
ระวังระวังมันตบนะไอพี่
กูไหวกูไหวชิวเวลกูจะตันละ
โอ้ ใช่เหรอไหวชิวเรามาตบมึงนะเว้ย
เฮ้ยเชี่ยอะไรอ่ะ
เอ้ย เอาล่ะคุณผู้ชมขอกราบสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิมใน
เฮีย
KINGNONKD ซึ่งในวันนี้นะเรากลับมายี่สิบสี่ชั่วโมงในการฟาร์มรหัสให้แฟนได้นะครับวันนี้เรามากับบักพีด้วยเช่นกันเราจะมาฟาร์มในวันนี้เนี่ยไม่ใช่ฟาร์มธรรมดานะผมจะรับ quest นี้ด้วยเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับผมผมจะรับเวลเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็แบบทำให้เวลมันเร็วขึ้นกว่าเดิมนะท่านผู้ชมและคือแฟนผมจะได้ดึงดาบด้วยซึ่งคลิปที่แล้วเราทำไปเนี่ยก็นั่นแหละครับอยากให้แฟนผมได้ดาบไวๆอะนะโอเค ผมไม่รู้เหมือนกันว่า เอ็น พี ซี จะเกิดตรงไหนอะ ไอพี มึงพาได้ไหม
เอ็น พีซีตัวอะไรวะ
เอ็น พี ซี ตัวอะไรก็ไม่รู้อะเดี๋ยวกูบอกมันจะเป็นมันชื่อว่า ดี อี เอ อ่ะ มันจะเป็น เอ็น พี ซี ลับเว้ย
อ๋อ
เออนั่นแหละมันจะเกิด
ไอ้บอสอีลิทนั่นปะ
ใช่ใช่ที่มันเป็นเป็นบอสสุ่มเกิดนั่นน่ะ แต่กูรู้อย่างเดียวเลยว่ามันเกิดที่เกาะเนี้ยนะ น่าจะใช่เพราะกูไปดูเมื่อกี้เมื่อกี้นี่เอง
ไม่ใช่มัน
โอเคอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับกดติดตามกดแชร์กันด้วยนะ
อยู่ข้างในหรือเปล่าหรือข้างนอกวะ
ก็นั่นแหละก็นั่นแหละเอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วพี่เจอละ นี่ไง ผมเจอแล้วนะครับ นี่เลยบอสนะครับผม มาขอหน่อยละกันขอหน่อยละกัน คือวันนี้เนี่ยผมเอาง่ายนะครับก็มีน้องๆโหวตว่าพี่ครับยี่สิบสี่ชั่วโมงฟาร์มเวลให้แฟนดีกว่าก็เลยมาทำให้เลยละกันนะครับผมเพราะว่าแฟนผมเนี่ยแทบจะไม่ได้ฟาร์มเลยดูจากเวลนะครับผมเพราะว่าเขาเนี่ย ไปเล่น FiveM ใช่ไหมพี
วัยรุ่นบ็อกซิ่งนะ
ไอพีนี่เป็นอืมไอพีนี่เป็นพยานได้เลยนะเฮ้ยไอพีกูจะตาย พีพีพีกูตายแน่ๆเลยว่ะ
ที่ไหนอะ
เฮ้ยได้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 
ข้างในหรอ
อุ้ยได้ของด้วยใช่ข้างบนข้างบนอุ้ยได้ของด้วยเว้ย แฟนกูน่าจะเคยได้แล้วมั้งโอเคได้ของมาแล้วแล้วก็ได้เวลมาแล้วด้วยเดี๋ยวเราจะมาฟาร์มกันนะครับผมตรงนี้เลย ก็แฟนผมเนี่ยต้องฟาร์ม ตรงนี้เนี่ยจนถึงเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับคนคนดูต้องรอดูด้วยนะครับก็คือฟาร์มขั้นที่สองละคือฟาร์มตัวที่สองน่าจะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมกับบักพีเนี่ยก็จะช่วยกันฟาร์มนะตรงนี้เลยไอพีก็ฟาร์มใกล้ตันแล้วเนาะ
ใช่จะตันละสองพันเอ็ดละ
แล้วมึงขึ้นมาได้ยังเนี่ย
มันอยู่ข้างในใช่ไหมกำลังไป
เออขึ้นมาข้างบนแล้วนี่ไงกูเห็นมึงละ โอเคก็พีก็ใช้นะผลพระแล้วก็ดาบเนาะส่วนมากเนี่ยแน่นอนครับคนที่ฟาร์มกันเนี่ยน่าใช้ผลพระแล้วก็ดาบโยรุนั่นเอง นะไปซื้อได้เลยที่เพจคิตตันช็อปเนี่ยนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลย นะจ๊ะเด็กๆ โอเคอย่าลืมไปตามช่องไอพีด้วยไอเด็กน้อยของผมเนี่ย มันไม่ค่อยทำคลิปแล้วนะครับผม
อะทำอยู่ครับทำอยู่ครับ
อ๋อทำอยู่เหรอครับโอเคครับ มาคนดูก็เปลี่ยนเกาะได้แล้วนะครับบักขำตัวเนี้ยที่มันแบบเข้ามาหวัดดีผมตอนแรกแม่งอย่างหิวมันฆ่าผมไปแล้วนะครับผม โอ้เซ็งว่ะเอารหัสแฟนมาเสียค่าหัวอีกแล้ว นะครับโอเค ก็ไม่รู้ว่ะว่าเป็นเพราะ Roblox หรือเปล่านะครับกางเกงยังไม่มาเลยอะ ซึ่งตัวแฟนผมเนี่ยก็ก็แต่งตัวครบแล้วนะถ้าผมจำไม่ผิดอะ ขอดูแป๊บหนึ่งสิ อืมแต่งตัวครบแล้วนะมีกางเกงด้วย หรือว่าไม่มีวะ เออเออน่าจะไม่ได้ใส่มาครับคนดู <laughs> เดี๋ยวผมค่อยไปใส่ให้ผมก็ว่าทำไมมันไม่มีวะโอเค มาเราเปลี่ยนเกาะนะครับมาฟาร์มเกาะข้างๆนี่เลยใกล้ๆตรงนี้เองนะครับผมนี่เกาะต้นไม้ของพ่อนะครับนี่เลยไอพีชอบต้นไม้ของพ่อ เล่นวาโลมันก็ชอบนะไอเนี่ย
ใช่ครับ
ก็จริงๆเนี่ยอยากจะทำคลิปอ่า ด้านของ อาร์ วี นะคนดูเดี๋ยวก็ต้องดูดูก่อนนะครับบางคนบอกว่าพี่ครับเล่นเกมอื่นหน่อยได้นะเอาจริงๆมันได้เว้ยคนดูแต่ว่าคนดูจะดูกันไหมแค่นั้นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมก็ฟาร์มให้แฟนเรื่อยๆแล้วกันช่วงนี้เนี่ยนะครับเห็นว่าเอ้ยพี่อ้นครับฟาร์มให้แฟนหน่อยนะครับได้เลยได้ได้ได้ก็รหัสแฟนผมเนี่ยแทบจะไม่เล่นเลยเดี๋ยวก็เอาแจกให้คนดูเลยละกันนะครับแกงเล่นอย่าลืมไปกดติดตามช่องแฟนผมผมนะครับผมก็แฟนผมทำช่องเรียบร้อยแล้วนะ นั่นแหละคนดูก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องแฟนผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ไปติดตามช่องแฟนผมด้วยละกันนะจ๊ะน้องๆ โอเค มาฟาร์มเรื่อยๆก่อนนะครับปึ๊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 บ นี่ เราฟาร์มเนี่ยเราไม่ต้องซีเรียสครับเปิดเพลงแล้วก็ฟาร์มไปด้วยได้เลยนะครับผมบางคนก็อาจจะซีเรียสหน่อยแต่ว่าพี่นี่ชิลมากเปิดเพลงฟังไปด้วย กูว่าเกมเนี่ยสนุกที่สุดก็คือการฟาร์มเว้ยมึงว่าป่ะพี่
ใช่ใช่
ฟาร์มเสร็จมันไม่รู้ทำอะไรอ่ะเออ
มันเพลินมันเพลิน
พอฟาร์มเสร็จปุ๊บนี่มันไม่รู้ทำอะไรแล้วอ่ะนอกจากล่าค่าหัวนะครับแล้วก็รออัปเดตใหม่แล้วก็ลุ้นอัปเดตใหม่แค่นี้เลยเกมเนี้ยมันมีแค่นี้จริงๆเว้ยแค่แบบมันลุ้นอัปเดตใหม่นะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เบื่อเหมือนกับตอนเนี้ยนะครับแทบจะไม่มีอะไรทำเลยนะครับผมก็จะหาคอนเทนต์ใหม่ๆอยู่ตอนเนี้ยก็ยังคิดไม่ออกนะครับแต่ก็มันมีตั้งนานแล้วแหละนะครับผม
ใช่
เดี๋ยวผมลองทำคอนเทนต์เดิมที่หายไปตั้งนานเลยละกันนะครับก็เดี๋ยวผมก็กลัวคนแบบว่านานๆผมเข้าอึบไว้หน่อยละกันก็จะเป็นพวกแบบแก๊งหัวเกรียนนะครับเออเดี๋ยวก็รอเลยรอเลยมีแน่นอนนะครับ นะกลุ่มโจรสลัดนี่นะครับผมอ่า ผมใบ้ให้เลยละกันเผื่อใครรู้จักนะครับผมก็ไปดูคอนเทนต์เก่าได้นะครับประมาณนั้นเลยโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตฟาร์มก่อนละกันนะจ้าน้องๆมาคนดูครับผมก็เปลี่ยนที่ฟาร์มได้แล้วผมไปแอบใส่กางเกงแฟนผมมานะคนดูนี่ ก็ไม่ไม่น่าใช่กางเกงนี้นะครับผมเพราะว่าเขามีหลายอันมากๆแต่ผมใส่ไปงั้นแหละนะครับผม ก็จริงๆอยากจะทำแบบอื่นด้วยนะคนดูใครอยากให้ผมทำแบบอื่นกับแฟนก็คอมเมนต์ด้วยละกัน นะจ๊ะน้องๆหนูๆ โอเค มา เราเปลี่ยนที่ฟาร์มมาตรงนี้นะผมไม่รู้ว่าเวลเท่าไหร่ถึงจะเปลี่ยนไปที่อีกที่หนึ่งถ้าฟาร์มตรงนี้เสร็จเนี่ยผมว่าน่าไปเกาะกบปะวะ ใช่ไหมพี่
เข็มทิศไงเข็มทิศอะ ตามเข็มทิศเลยปะ
ผมก็มึงก็ตามเข็มทิศเลยใช่ไหม
เอาตามเข็มทิศดิ
รออะไรอ่ะจำไม่ค่อยได้ด้วยดิขนาดสอนคลิปฟาร์มไปแล้วนะ ตัวเองยังจำไม่ได้เลยนะครับคนดู เออน่าจะไปเกาะกบเลยนะครับผมนะเกาะเต่านั่นแหละผมเรียกว่ากบ นี่
หาครบปะ
ฟาร์มตรงนี้แม่งไกลว่ะกูว่า ดูดิ
เรา quest ไกลใช่ไหม
ใช่รับ quest ไกล ไกลมากเลย มา
เอ็ก พี มันก็ไม่ต่างมากนะ
อะไรนะ
เอ็ก พี มันก็ไม่ต่างกันมากนะจริง
ข้างล่างข้างบนใช่ไหม
ๆอืม
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างล่างดีกว่าวะง่ายกว่าเยอะ ฟาร์มตัวนี้ยาวๆไปเลยนะครับ ก็นี่แหละคนดูฟาร์มให้แฟนนะครับผมคือการฟาร์มเนี่ยมันต้องใช้เวลาจริงๆครับ ยิ่งเราเวลเยอะเนี่ยยิ่งฟาร์มยากขึ้นไปอีกนะครับผม ไม่รู้ว่ายากหรือง่ายแต่มันก็เหมือนเดิมนั่นแหละเพราะว่าเรามีคูณสองเนี่ยมันขึ้นอยู่แล้วสอง สามเวลนะครับหนึ่งถึงสองเวลประมาณเนี้ยเออถ้าเราได้เวลาเดี๋ยวคนดูดู มันก็ได้เงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปนะครับผม
เออ
หรือเปล่าวะเฮ้ยมันมัน เอฟ ซี ครับเฮ้ยเเอฟ
เฮ้ย
ซี มันรู้จักเหรอ
เอฟ ซี ใครอะเอฟซี
เอ้ย
มึงเปล่า
เออใช่ครับโอเค ขอบคุณขอบคุณครับ ขอบคุณ
อุ้ยมาสองตัวเลย
เฮ้ย เฮ้ยของคนดิ โอเคเฮ้ยกูพิมพ์อะไรเนี่ย ขอบคุณที่อะไรเนี่ยอู้คนดูขอโทษด้วยนะครับพอดีไมค์ผมมันอยู่ตรงตรงแป้นพิมพ์ผมไม่อยากขยับไมค์ไม่งั้นเสียงนี่มันบุ๊บบุ๊บแน่นอนเลยครับ นั่นแหละ ก็มาพีเดี๋ยวเราไปล่าเลยแล้วกันเนาะ ไปเกาะกลางพีเราจะล่าล่าดาบเอ็นมาเลย
ได้ได้เฮ้ย let's go
ก็ นั่นแหละคนดูครับวันนี้เดี๋ยวเราจะล่า quest ดาบเอ็นมาเลยเพราะว่าคลิปที่แล้วผมสัญญาคนดูไว้แล้วว่าผมจะทำให้ก็ไม่อยากทำนอกนอกรอบนะครับเลยเอ้ยทำคลิปไปด้วยเลยละกันนะครับผมแต่วันนี้ไม่ได้นะครับแต่ก็พยายามเก็บสะสมไว้นะพี่เนาะเดี๋ยวว่าเราทำไปเรื่อยๆ
ได้
นะครับผมอาจจะไม่ครบเทื่ออาจจะได้สี่ห้า quest อะไรเงี้ยมาดูกันว่าเวลแฟนผมจะขึ้นเยอะหรือเปล่าเอาจริงๆเนี่ยมันขึ้นเยอะเว้ยคนดูนะโอเค ก็ขึ้นเยอะอยู่แหละ ไม่เยอะว่ะกูว่าอันนั้นคือเวลหนึ่งนี่ว่ะที่มันขึ้นเยอะใช่ป่ะ
เออใช่ใช่
เวลหนึ่งนี่ขึ้นเยอะนะครับพอเวลประมาณพันกว่านี้น่าจะน้อยแล้วแหละนะครับผมมันขึ้นน้อย นะฮะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต save ไว้เกาะกลางก่อนเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราฟาร์มให้แฟนอ่ะเปลี่ยนเกาะได้แล้วด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเซิร์ฟนะพี่โอเคอันนี้เกิดแล้ว อยู่ตรงเกาะไหนว่า อันนี้น่าจะเกาะนี่ครับเกาะเต่าเกาะเต่าพี่ไปเกาะเต่า
ได้ได้
อันนี้เกาะเต่าเดี๋ยวเราเดินทางไปเกาะเต่ากันนะครับ มึงไปหาให้กูเลยมึง warp ได้ใช่ไหมตอนนี้
ใช่ใช่กูเอาได้
โอเคสวย มาคนดู ไอพีแม่งจะตีช้างแล้วคนดู บอสช้างอ่ะไม่เอาเราเอาแต่แบบ พวกของก่อนหิวของ แฟนผมจะได้ดีใจเซอร์ไพรส์แฟนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะมีคลิปนะครับเซอร์ไพรส์แฟนนะครับคนดู โอเค ปึ๊บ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 โมไม่มีตรงนี้ ไม่มีเลยครับตรงนี้ เดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันนะครับผมไกลๆตรงนู้นเลยน่าจะอยู่ข้างบนนี้หรือเปล่านะแก หรือกูรู้หรือว่ากูผิดวะพี่ เฮ้ยพี่เจอแล้วพี่เจอแล้วพี่พี่เจอแล้วด่วนๆเลยมันมีคนจะมาเอาเหมือนกันพี่
ไม่รู้ ไหนวะ
นี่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 ตรงหน้าเกาะพี่ตรงหน้าเกาะเฮ้ยมันโปรอ่ะพี่เฮ้ยไม่ใช่โปรดีว่ะ
เอ้า
พี่พี่พี่กูต้องกูต้องรัดเอ้ยกูได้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 เออสวยกูรัดได้
ไอ้ผลแสงนะปะ สวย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 
<laughs> อู้ไปเร็ว
โอ้
ไปเร็ว
กูก็ไปดูฝั่งนู้นไม่มี
เลื่อนเต็มระบบ
อยู่ฝั่งนี้แทนเฮ้ยมันจะฆ่าปะเนี่ย
ออกเลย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 เชื่อ
เฮ้ย
ระวังพีระวังมึงจะไปฆ่ามันทำไมมึงไม่ไหวหรอก
มาดิ
โอ้โห
ไม่ลองไม่รู้ครับไม่ลองไม่รู้ครับ
สวยเพื่อน ไหน
ไม่ลองไม่รู้นี่ไงนี่ไงห้าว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 
สวย สวยพี่ตาย พี่ตายไงใช่ไหม พี่ตายใช่ไหมเนี่ย นั่นไง
นี่ไงนี่ไงโดนกูแค่นั้น
ใช่เหรอ
โดนกูแค่นั้นแหละ
มึงมึงมาเกาะกลางดิมึงมาเกาะกลางเลยเร็ว
ไม่ได้ตึงไม่ได้ตึง
มึงมาเกาะกลางเลยตอนเนี้ยมึง warp มาเลย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันจะมาช่วยมันเว้ย
เฮ้ยมึงมาเกาะกลางเลยด่วนๆเลย
ไปเลยกำลังไปกำลังไปกำลังไปกำลังจะเข้ามา
เดี๋ยวกูขอฆ่ามึงนะเพราะว่ากูทำ quest นี่อยู่
ได้ได้
โอเค
นี่ไงบอกแล้วไม่ได้ตึงผมหรอกไม่ได้ตึงหรอกนะ
กำลังหาชื่อ เฮ้ยเอ็งเอาเรื่องเกินพี
จริงจริง
เฮ้ยทำไมมันเปลี่ยนชื่อไปไหนพีวะ
ฮะ
ไม่เว้ยกูจะฆ่ามึงไงอ๋อมึงแอร์ไลน์กูอยู่ใช่ไหม
อ่ะเออ
เออก็ว่า
ยกเลิกดิ
ยกเลิกละยกเลิกละ
นะมาละเดี๋ยว save ไว้ก่อน
โอเค เฮ้ยเนี่ยมันสุ่มสุ่มชื่อไม่ขึ้นเลยว่ะ
เนี่ยมาละ
กลัวมันฆ่ามึงมากเลย
มันไม่ไหวกูหรอกครับ
สวยเพื่อนทำดี
เอ๊ะไหนวะมันดูฮาคิสีตรงไหนวะเมื่อกี้ซื้อมา
ไปตรงนู้นปะวะจำไม่ได้วะ แป๊บนึงนะทำไมผม ไอชื่อของไอพีไม่ขึ้นวะเฮ้ยทำไมชื่อมึงขึ้นยากจังอะพีแปลกๆละ
เจอปะ เอา ก็มาดูคนในเซิร์ฟดิ คนอย่างเยอะ
รู้เว้ย เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วมามาพี่ด่วนเลย พี่พี่มามาเร็วๆให้กูฆ่า
นี่ไงเออนี่ไง
ไหนวะ ได้ปะ
ก็เนี่ย ได้ได้
ฆ่าจะตายดิเอ้าทำไมกูกลายเป็นตัวนี้
อ่ะ อ่ะ
โอเคสวยเออเออขอมากเพื่อนโอ้ฆ่าหัวพีรถ
ได้ไหม
<laughs> โง่ โง่จริงๆเลยพีมึงอะโอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนเซิร์ฟนะพี่นะ
อ่ะ ใช่ได้ได้
เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเซิร์ฟก่อนละกันนับย้ายเซิร์ฟเดี๋ยวฟาร์มเรื่อยๆเลยแบบนี้ เอาละครับคนดูผมมาเซิร์ฟที่สองแล้วที่เรารับ quest นะ โอเคเฮ้ยได้ได้ได้พีมาเลย
ได้ครับได้ครับกำลังตามครับ
เอ่ออันนี้เกาะอะไรวะอ๋อเหมือนเดิมเลยครับเกาะเหมือนเดิมเลยคือเกาะข้างๆของเราเกาะเต่าใช่ใช่ใช่เกาะเต่า
เต่าปะ
เดี๋ยวมึงเข้ามาแล้วก็ไปนู่นเลย โอเค อาจจะพูดคำหยาบกับเพื่อนหน่อยนะมึงก็มันเป็นคำศัพท์น้อยๆน้องๆน้องๆเนาะ น้องๆชอบแบบเออชอบแบบพี่อ้นครับพูดแรงเกินไปเป้า
ใช่ครับมึง ใช่ครับมึง
คือแบบพวกพี่ก็ต้องพูดอย่างนี้เหรอครับคือเป็นเพื่อนกันน่ะเออชิลชิลไง
ใช่ครับครับมึงคนดูครับ
เอา
อะไรเอาอะไร
ไอ้เชี่ยเอ้ยมีคนฆ่าตายเลยพี
ฮะ
ไอ้เชี่ยมีคนฆ่าไปแล้ว
โอ้โหไวเกินไม่ปาดหน้า
โอ้กูเซ็งเลยกูเซ็งเลยปาดหน้าเค้กกูไปดิ โอ้กูเซ็ง
โอ้โหแล้วกูเพิ่งเข้ามาพอดี
แล้วกูเซ็งจัดเลย กว่าจะหาเจอนะครับคนดู หาโคตรนานเออเดี๋ยวอันนี้ได้อันนี้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราฟาร์มอันนี้ก่อนละกันเพราะว่ามันเอาไปบวกกันได้นะคนดูไอ้สอง
อันนี้ได้ปะ
quest เนี่ยน่าจะจำไม่ผิดนะคนดูคอมเมนต์ด้วยว่ามันบวกกันได้หรือเปล่านะถ้าผมจำไม่ผิดเพราะว่าไอ้ quest พวกเนี้ยผมทำนานละนะครับผมตั้งแต่แบบนั่นแล้วตั้งแต่แบบเล่น เขาเรียกว่าเล่นอะไรอะ เล่นเวลหนึ่งแล้วนะครับเออคนดูชอบจริงๆอันนั้นนะ
เลเวลหนึ่งป่ะเออ ตอนที่มันยังบั๊กได้อะทุกคน
ตอนนี้มัน bug ไม่ได้แล้วนะก็เซ็งอยู่อะท้ออยู่เหมือนกันนะผมมันก็เป็นคอนเทนต์ไอ้ noob แล้วก็คอนเทนต์ของของผมชอบที่ชอบทำอะนะโอเคเดี๋ยวก็เดี๋ยวมีคอนเทนต์ใหม่นะครับผมกลุ่มโจรสลัด อะไรดีคนดูคอมเมนต์กันมานะครับผมว่าจะเอากลุ่มโจรสลัดหนวดขาวมา
โจรสลัดเลื้อน
มันไม่มีหรอกครับมันไม่มีหรอกมันไม่มีหรอกครับ
กลุ่มโจรสลัดเลื้อน อ๋อ
กลุ่มโจรสลัดเดือนอะไรอ่ะโอเคคนดูก็วันนี้เนี่ยผมก็มาฟาร์มให้แฟนเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับอาจจะไม่นานมากนะพี่เนาะ
อ๋อ ใช่
เดี๋ยวเราก็มาเจอคลิปหน้านะครับถ้าเกิดคนดูชอบจริงๆแบบพี่อ้นครับอ่าพี่พี่ฟาร์มให้แฟนอีกดิโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเราจัดเต็มกว่านี้นะครับในวันนี้เนี่ยเรามีเวลาไม่พอนั่นเองเพราะว่าอัดดึกจัดนะครับคนดูก็ไม่มีเวลาอะไรจะทำกันละนะครับโอเคก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยอย่าลืมกดตามและกดกระดิ่งนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดใครเนี่ยชอบมากๆเลยกดไลค์กันมาเยอะเนี่ยผมจะทำคลิปนะแต่ว่ามันต้องใช้ตังค์ผมจริงๆนะครับซื้อรหัสในกลุ่มนั่นเองนะครับผมใครอยากได้คอมเมนต์กันมาพี่จะซื้อรหัสคนในกลุ่มแล้วก็มาแจกให้น้องๆพร้อมเล่นได้เลยไม่ใช่ ไอ ดี ไก่แน่นอนโอเคลุยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับ see you ครับผม
บ๊ายบายครับ